อะไรนี่ เหี้ยอะไรเว้ย รู้แล้วทำไม
หกโมงไม่ได้จะออกหกโมง
โต
โอ้ย
เอ้ยมุกเกนนะมุกเกนเหรอโอเค เออหากใครยังจำเกมนี้ได้นะก็จะรู้นะมันคือเกม เฮ้ยไม่นานนะเก็บเออเกมจุสึชินกันนี้กันนะ นะห่างหายกันไม่นานนะแต่แต่ถ้าเกิดในคลิปห่างหายโคตรนานนะทุกคน ห่างอะไรตาม ก็ใจเย็นๆมันเอ้ย ห่างหายเลยนะถ้าไม่ช็อตนี้ห่างหายแป๊บเดียวนะเพราะว่าเขาช็อตในอัปเดตจุสึชินกันตลอดนะแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยแล้วเป็นเป็นแทน
ไปแล้ว โอ้
เขาช่วงนี้ติด Blox Fruits
อ้อ
แต่แต่ถ้าเกิดแบบนี้ไม่ค่อยมีมันสู้ในบนดวงจันทร์อ่ะ มันไม่ใช่เอ้ยขอ no cooldown กับกับไม่มีมึนงงหน่อยดิ
ทำไมก็เองเองเราให้เองแล้วไม่ใช่เหรออ่าเราให้ละ
เราไม่ได้อะ ไม่ยังไม่ได้อยู่ดี
เราได้แล้ว ให้ละ
อันนี้น่าจะไม่มีมึนงง ไม่ตัน หรือว่าเอ้ยเดี๋ยวเป็นตัวโกโจดีกว่าเอ้ยให้มาหน่อยให้มาหน่อยให้มาหน่อย มันจะได้เข้าแบบเหมือนมุกินไงได้เหมือนมุกินทำไมยังไม่ไกลวะ ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นโกโจอ่ะ
อะไรนะเดี๋ยว ให้ให้อะไรนะ
ทำไมมันไม่เปลี่ยนเป็นโกโจวะ กดเปลี่ยนไม่ได้อ่ะ
ให้เราเป็นโกโจใช่ไหม
เอ้ยกดดีตัวแล้วหน่อย
เดี๋ยวเราลืมตัวเลยให้
กดดีตัวหน่อยเอออย่างนั้นแหละเอ็งเอ็งเราขอเราขอ no cooldown กับกับกับ no stun ใหม่หน่อย no cooldown โอเค
เรียบร้อยค่ะแล้ว ให้อันติด้วย
เออรู้ป่ะเอ็งเอ็งขอแล้วไม่เยอะๆแล้วทำอะไรให้ดูทำอะไรให้ดู มีท่าหนึ่งวันเนี้ยวันเนี้ยเราลองกดมั่วๆในเกมแล้วเราทำได้เฉยขอแล้วไม่เยอะๆอะ
อะไร แบบนะกำลังจะเสก ดูดูดูบนฟ้าดูบนฟ้า ดูนะดูนะดูนะ
เฮ้ย เอ้ยเอาดีๆน้ำเห็นไม่เท่าไหร่เนี่ย
เอานี่ให้แล้ว
โอเคใช่ไหมเถอะ ชึบ เออเคยอาจารย์โกโจบ้างแบบว่าแบบมีเรามีศัตรูเยอะๆใช่ป่ะก็จะจัดการได้ภายในแป๊บเดียวอะทำให้ดูนะ
กดไอ้นี่ให้เองนะเอออันไม่ใช่อันติ damage infinity
ใช่คือคือตอนที่เราลองในเซิร์ฟวีเราอะเราก็ทำให้ damage คูณร้อยเลยเชียวแต่ โอเคจะเบอร์สิไซตามะใช่ป่ะ
มันพัน
ไซตามะปะทะไซตามะ เฮ้ยขอเพิ่มความเร็วหน่อยความเร็วหน่อย บุโคตรช้าเลย
ความเร็วเหรอแป๊บนะ ไม่ยันนี้มันอยู่บนดวงจันทร์ไง
เฮ้ยลืมไปแต่แต่แต่ว่าแต่ว่าไอ skill เอเอเอไอท่า
เดี๋ยวเราว้าไปมา
ท่า โอ้ตายซะ
จะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ไอ้นี่มันโป
ฉันคือผู้สูงส่ง เออแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ยแต่แต่นี่ความเร็วปกตินะความเร็วปกติอีกจะ
โอ้โห
slow แล้วแค่ไหนอันนี้ก็ยังเร็วกว่าอยู่ดี อันนี้ไม่โดน slow อันนี้ไม่โดน slow ไม่กวาดไม่โดน
จะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ
slow นี่แล้วเรียกไม่กวาดเร็วกว่าไม่กวาดเร็วกว่าเว้ย
แต่
ไม่กวาดเร็วกว่า อุ้ย
I want this one
มันหายไปไหนเอ้ยเอ้ยโป
กีได้กีได้ กีได้กีได้
โป
I want this one
เดี๋ยวเลย อยู่ไว้อยู่ไว้โบ ขอโนคูลากับโนมันงง
งงมันงงโอเค ไม่มึนงงแล้วก็อินฟิเตอร์ ได้แล้วใช่ไหม
แต่ได้เลย อันนี้อะไร C U G C อยากได้อ่ะมันเอาไงอ่ะ How
กีฬากีฬากีฬา
โอ้ยมันตุยหลังไอ้สุคุนะ U O G ได้ไหม
กีฬา
เอ้ยเอ้ยขอโนคูดากับโน ขอแบบไม่ไม่มีสตาร์หน่อย ซึ่งร่างกายเราแปลงร่าง
กี
ขอโนคูดา
ฬา
ไม่มีสตาร์
กี
เออ ไอ้เดียว ไอ้ข้าที่เหลือ จะบ้า ไอ้เซิร์ฟวีตัวเอง แล้วก็มีช้าแบบข้างแบบ เรามา ผมเลือกได้
แล้วก็
เหี้ยพระเจ้าเกลียดอ่ะ ขอโนคูดากับโนกับกับกับไม่มีสตันหน่อยโอ้ โหแรงโน้มถ่วงขั้นสูงสุด เยอะจัง คือมันอยาก เออคือมันอยากคือมันอยากคือมันอยาก ไม่เอา คือบอก เลยมือกินอย่างนี้มุกินทำให้มันช้าลง แล้วมีมุกิน เอาสุคุระหาย ไปเจอสุคุระแล้วสุคุระสุคุระเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุ แกเล็กแซ่บ แกเล็กแซ่บ เออไม่ได้ว่าเกือบบักเกือบบักแล้ว แกเล็กแซ่บมานี่ โอ้โห โอ้โห โอ้แสดง รักกัน อย่าอย่านะไม่ก็ไม่ ไม่ก็มาใจเย็นไม่ก็มา มิก็มาเงียบไปแล้วอ่ะ มิก็มาอยู่ไหม
แย่ขี้โกง
มิก็มา มิก็มาเอ้ยมิก็มา มิก็มาใจเย็นก่อนได้มาคุยกันได้นะ คุยกันได้นะมิก็มา
แกคุยกับฉันไม่ได้แล้ว
ไม่คุยไม่ได้มาคุยกันได้ไม่ได้ บอกมาสิ
วายผมว่า
อยาก
เอ้ยเอาเพื่อนเราเพื่อนเรา อืม แป๊บแป๊บอย่าเพิ่งคุยกับเพื่อนแป๊บ อืม จัดการมันเลย ไอ้นี่แม่งมามีเกิด อ่าแล้วมันมันที่โต
เฮ้ยขอนกขอขออันติกับโนคูดาวหน่อยแล้วก็โน
นามิโตะที่ไม่ยอมเพียงอย่างสันติ
ขออันติหน่อย
อัญเชิญสมบัติเทวะ
ขออันติโนคูดาวแล้วก็ไม่มีมิน
โจไว้โน แป๊บนะเดี๋ยวให้ กำลังสู้กับเมกาไมกำลังสู้กับเมกาไม แกไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอก ทีนะทีนะ
เร็วกู เอ้ยขอขอ speed เร็วๆว่า speed แบบปกติไม่ได้อันนี้มันช้าไป
มา มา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 ถือด้วยนะ เราขอให้เกม
ขอจัดการมาฮิโตะดีกว่า จูว่า
มามามาให้ละให้ละ
ไม่ไม่
ให้ละ
มามามาฮิโตะมาเดินมาฮิโตะ
มาไม่ตัว
เอามาฮิโตะไม่มา โหเศร้าจัง
ไม่นะ กำลังไปช่วย
เล่นยา
มาเลยมาเลย
โหแล้วกัน ใจเย็นก่อนนะ
อ่านี่แหละหมูล้างจานให้
หมูละกา มึงใจเย็นก่อน
เออมันมีสุหนีไปแล้วอ่ะ
ไอ้ไม่ต้อง ลา
อืม
เหี้ย เหี้ยกูโหละกา
แกไม่มีทางได้พลัง อย่างนั้นหรอก
ไม่ใช่
อืม ไม่ว่าแกจะหนีไปไหนฉันก็เห็นแกอยู่ดีแหละนะ
เราไม่กลัวเลย
ดีนะดีนะ ได้ดีนะ I want to fly I want to fly
ตีมาดิ
เฮ้ยมาหัวละตาแล้วหมุน
กูเห็น หุ่นละกาเฮ้ยหุ่นละกาเป็นตัวเล็กจัง ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นภาพแบบนี้
มันเจอสาวอ่ะ